ในยุคก่อนที่จะมีเครื่องบินแบบ เอฟ สามสิบห้า บี แอล วี แปด Harrier ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นขึ้นลงทางดิ่ง เรามีเครื่องบิน วอต หนึ่งเจ็ดสาม หรือ วี หนึ่งเจ็ดสาม หรือที่รู้จักกันในชื่อเล่นสุดน่ารักว่า Flying Pancake เครื่องบินทดลองลำนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง โดยบริษัทวอตตามแนวคิดอันล้ำยุคของวิศวกรชาญซิมเมอร์แมนที่ต้องการสร้างเครื่องบินที่มีความสามารถในการบินขึ้นและลงจอดในระยะทางที่สั้นมาก เพื่อใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็กของกองทัพเรือสหรัฐคล้ายๆกับเรือหลวงจักรีนฤเบศรของเรานั่นเอง สิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือรูปร่างจานบินที่แบนราบและกลมคล้ายแพนเค้กทำให้มันดูเหมือนยานอวกาศจากนอกโลก โดยปีกขนาดใหญ่และใบพัดคู่ขนาดมหึมาติดตั้งอยู่ที่ปลายปีกทั้งสองข้าง ด้วยการออกแบบที่แปลกนี้ วี หนึ่งเจ็ดสาม สามารถขึ้นในระยะทางไม่ถึง สองร้อย ฟุต และลงจอดด้วยความเร็วต่ำเพียงประมาณ สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากสำหรับยุคนั้น และมันสร้างแรงยกได้มหาศาลและมีเสถียรภาพในการบินที่ความเร็วต่ำสูงมาก แม้มันจะเป็นเพียงเครื่องต้นแบบที่สร้างจากไม้และผ้า และไม่เคยเข้าประจำการจริง แต่การทดสอบที่ประสบความสำเร็จได้นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรบแบบ เอ็กซ์ เอฟ ห้า ยู หนึ่ง ที่มีขนาดใหญ่และแข็งแกร่งกว่า แต่ในท้ายที่สุดโครงการนี้ก็ได้ถูกยกเลิกไป เมื่อโลกเข้าสู่ยุคเครื่องบินไอพ่น แต่ วี หนึ่งเจ็ดสาม Flying Pancake ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัดในประวัติศาสตร์การบินและเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าบางครั้งรูปแบบที่ประหลาดที่สุด ก็สามารถนำมาซึ่งประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมได้